สอบเสร็จนี่ได้ใบประกาศด้วยนะ
จะไปละ
สิบสิบห้านาทีวะ
อ่าสิบห้านาทีมา
ฮะ
สิบห้าวิสิบห้าวิ
สิบห้านาที
สิบห้าวิ
อ่ะ พร้อมนะคะ เริ่มค่ะ
อืม
ไม่ อันนี้ข้อต่อหรือเว้นไปเลยต่อเลยใช่ไหม
ต่อเลยค่ะ
ต่อเลย
ต่อเลยค่ะ
ถ้าเปลี่ยนถ้าบอกเปลี่ยนถึงไปสิ
อ้าวถ้าจะมันเสร็จแล้วอ่ะ
ก็คนอื่นเผื่อมันไม่เสร็จไง
เปลี่ยนค่ะ
อ่ะเปลี่ยนค่ะ
เจ๊เจ๊สิบ
อืม
ข้ามไปเลขขี่ก่อนนะ
สามโอ้โอ้ไม่ไม่ไม่เจ๊ต่อเลย
ตอนใดอ่ะ
เจ๊เลขอะไรเมื่อกี้
ตะกี้มันไปสิบเอ็ดอ่ะ
สิบสอง
โอ้
อืม
เปลี่ยนค่ะ สิบสามเนี่ย
อืม
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนค่ะ
มันจะเริ่มเลี้ยวเกินไป
เปลี่ยนค่ะ
เอาแค่อีนี่ดูก็ได้
ได้อาสาวิแล้วกัน
อย่าพูดมากคุณนะ
ครูสวกเหรอ
เยี่ยมขนาดเนาะ
เปลี่ยนค่ะ
จะเขียนหนังสือไม่ถูก.